Cleansui.
บริษัทมิตซูบิชิเรยอน CLEANSUI ของเรา ผลิตน้ำที่ดีกว่าสำหรับชีวิตที่ดีขึ้น บริษัทมิตซูบิชิเรยอน CLEANSUI จำกัด ในเครือมิตซูบิชิเคมีโฮลดิ้งกรุ๊ปบริษัทที่ทำธุรกิจเคมีหลากหลายชั้นนำของโลก ประกอบธุรกิจด้านวัตถุดิบ สุขภาพ สินค้าที่มีคุณสมบัติพิเศษ ในกลุ่มมิตซูบิชิเรยอนมีเทคโนโลยีชั้นนำเรซินอะคริลิกคาร์บอนไฟเบอร์ โดยเฉพาะเทคโนโลยีเยื่อเส้นใยกลวง เส้นใยช่วยกรองน้ำให้สะอาดจากมิตซูบิชิเรยอนอควาบล็อก ได้รับการยอมรับให้ใช้กับน้ำที่ปลอดภัยในโรงพยาบาล การบำบัดน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น มิตซูบิชิเรยอน CLEANSUI ในเครืออควาบล็อก มีส่วนร่วมด้านการบำบัดน้ำในวงกว้างจากการแพทย์สู่ครัวเรือน ปี 1984 มีการจำหน่าย CLEANSUI เครื่องกรองน้ำในครัวเรือน จากเยื่อเส้นใยกลวงรายแรกของโลก และได้รับความชื่นชอบจากผู้คนทั่วโลก เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำบริสุทธิ์ อันดับแรกถ่านกัมมันช่วยขจัดคลอรีน ยากำจัดศัตรูพืช และตะกั่วในน้ำ ต่อมาเครื่องกรองเยื่อเส้นใยกลวงจะกำจัดสนิมแดงเชื้อแบคทีเรียจนหมด เหลือไว้เพียงแร่ธาตุต่างๆ บริษัทได้ติดตามคุณภาพและตรวจสอบความปลอดภัยอยู่เสมอ เพื่อส่งมอบน้ำคุณภาพดีสู่ทุกคน นี่คือ CLEANSUI เลี้ยงชีวิตด้วยน้ำที่ดีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น Clean water every time.